สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในรายการ Spoil ที วี นะครับ วันนี้ก็มาเล่นในโหมด Mid War นะครับ เกม Hero New Earth ไอ้เหี้ยกูพูดถูกป่าวะเฟิร์ส
เออถูกครับถูกครับเออ
โอเค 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 ก็ตอนนี้ผมก็เป็นคนถ่ายแล้ว เพราะว่าคอมผมถ่ายได้แล้ว เย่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 
คอมไม่กากแล้วนั่นเองนะฮะ
ใช่นะครับ คอมจะเทพนะครับ เทพทันที โอเคครับ ตอนนี้ก็แบน ในฝั่งของผมครับ แบนเอ่อเดเวลเลอร์การเลดแล้วก็ฟินนะครับ ส่วนฝั่งเฮลบอลนะครับพีเดเตอร์
Emerald War Choose wisely.
พิเซโนเก้าสี่ห้าอโนแมดนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เลือกตัว เลือกตัวเฟิร์สเล่นตัวอะไรเนี่ย
นั่นแหละสิครับผมจะเลือกตัวอะไรดี
Thunderbringer.
จะเล่นตัวอะไรกันดีครับเนี่ย
โจะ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 ทำไมในฮอนมีเพลงด้วยวะโจะโจะ
เออมัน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 อัปเดตเนี่ย มันเลย
Pyromancer.
โจะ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 
เทพกว่าเดิมแหละ โจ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 หน้าสิครับ โจอยู่นั่นแหละ
เรื่องอะไรอะ
ผมจะเล่นดากดำนะครับ
The Dark Lady.
ดักดำอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
Monkey King.
คุณจะเล่นอะไรก็เล่นเลยครับ แต่ผมเล่นดากดำเอ้ยคุณคุณเฟิร์สไอเนี่ยเป๊ปเป๊ป เป๊ปอ้าวไม่ทันแล้วครับ
Let's get it on.
เอา buff มาครับ ไม่เอาเป๊ปนะครับแต่เอา
จานเตาครับ
buff มา
จานเตา จานเตาครับจานเตา
Bubble.
มึงไม่เอาเป๊ปมาแต่เอา buff มา
Electrician.
จะบอกว่า ทุกคลิปเลยนะครับผมแม่งเล่นไม่เป็นสักตัว
ตัวนี้ผมก็เป็นนะครับ เป็นนิดหน่อย
เล่นไม่เป็น กูเล่นไม่เป็นนะเว้ยจานเต่าเนี่ย
จานเต่า
เห็นในคลิปที่แล้วโหดดี
อ๋อ ไอไอที่มันโดนฮุกแล้วมันหุบหุบกระดองอะไรเนี่ยนะ
เออ
โอ้ช้าว่ะโถเอ้ย โอเค
นั่นแหละความเร็ว
คอมเร็วแล้วก็บอกเขาช้า
เชื่อความ โจะโจะ
เฮ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โจะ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 
แป๊บหนึ่ง
โจะ โจะโจะ โจะ แม่งมันจริงๆครับเพลง
โจด้วย
โยกเลยอะ
โอ
ตอน้นี้กำลัง
เดี๋ยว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 
โยกอยู่หน้าจอ
เสียงเฟิร์สดังขึ้นมาทันที
หลัง โจะ
โจ โจ โจโจ
โจะโจะ
<laughs> มึงจะโจหาพี่มึงเหรอครับ
โจะ
เดี๋ยวครับ
โจะ หลังจากฝึกรอดอก็ต้องใครเครียดอะไรขนาดนี้ครับ
โอเค โอเค โอเคโอเค
ไม่ไหวแล้ว
โอเค โอเค
มีผมหลับเพิ่งตื่นแล้วเนี่ยคุณโอ๊ตก็มาโจ๊ะใส่ผมเลยเนี่ย
โจด้วย โอ้มังกี้มากระโดดนะครับ กระโดดทีสั่นนะครับ พื้นสะเทือนนะครับ เอาเอาเอามาตีแม่ง <laughs> เอาทีมกู
เฮ้ยหัวมันเป็นอะไรวะเนี่ยชี้มันใส่หัวอะไรอ่ะ
อะไร อะไรใครหัวอะไร
มันใส่หัวอะไรอ่ะ
มันใส่นี่ไงวันวิสาเปล่า
หรือชี้ดิ พี่สาวพ่อมึงใส่หมวกกันนะ
เนี่ยใส่แม่งสองอันเลย ทันเดอร์มันไล่ เดี๋ยวจัดแม่งก่อนเลยยัดเค แต่ถ้าเราเข้าไปนี่เราอาจจะตายได้นะ เพราะว่าไอ้ต้นตีนนั่นอาจจะดูดนะครับ
แล้วจากนั้นเป็นยังไงครับ
โดนยิงนะครับ หลังจากนั้นก็
เอ้า
เอ้า <laughs> หลังจากนั้นมึงก็ปล่อยกระดองออกไป
เออกดผิดครับ
โอ้ยโดนกูด้วย โหจริง Thunder Bringer นะครับ ตุ้มตุ้มยิงกันสะเทือนนะครับ ผมว่าเสียงมันดังไปว่ะเดี๋ยวนึง
โจโจ โจ
ตั้งค่าอะไรนิดนึงอะ
โจโจ ไม่เริ่มใหม่
เบาเสียงโดยรวมอ่ะ
ยิง ยิงนะนะยิงอ๋อมึงทิ้งอ่ะ
โอเคเรียบร้อย ปรับแล้ว
ให้กูปล่อยเปล่าโจ
ตอดก่อนตอดก่อนใจเย็น
ให้กูปาดเปล่าโจโจ เอาเหรอ
แล้วแต่โจโจโจหาพี่มึงเหรอ
โจโจ
กูจะดูโคนันกดอะไรเดี๋ยวมันจะดูหาไม่อะไรของแม่งวะ
โจ
<laughs> อยู่ดีก็จะดูโคนันมึงเป็นอะไรมากวะเนี่ย เมื่อเขาเขาบอกว่าเขาอยากดูโคนัน
คือจริงๆแล้วความ จริงๆแล้วความจริงมันมีหนึ่งเดียว
โอ้โหความจริงมีหนึ่งเดียวโอ้ยโอ
อ๋อจะตาย้นี่เอง ติดแล้วติดเบ็ดครับแถวบ้านเรียกติดเบ็ดฮะ
อ๋อ อ๋อช่วยด้วยช่วยกูด้วยโอ้ยตายเลย
โอ้ตายนั่นเองครับ
โจะโจะ
ความจริง ความจริงมีหนึ่งเดียวครับผมไม่ตายแต่เออคุณคุณโอ๊ตจะตายแทนผม
ความจริงมี ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
เออครับแถวบ้านเรียกปล่อยเต่าครับ
เอา แป๊บหนึ่งอันหนึ่ง โอเค
ยิงครับ
อะโจะโจะ
จุเอ้าเฮ้ยเพลงหายแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูโดน
เพลงหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวกูโดนช่วยกูด้วยจะหลุดจะหลุดจะหลุด ไอ้เหี้ยไม่ช่วยกูเลยไอ้พวกส้นตีน
เฮ้ย ไพโรแมนเซอร์นี่ไง ยิง ยิง ยิง
ช่วยกูด้วย
ยิง ยิง อย่านะเว้ยอย่าดูกูนะเว้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตายมึงอะ
ไม่กลัวเว้ย
อะไรครับ
กูลืมไปว่ากูต้องออกรีมานาวไม่ได้ออกขวด
อ่าก็เรื่องของมึงเดี๋ยวจะออกอะไรก็ได้แล้วแต่มึงกูโดนช็อตนี่กูจะตายป่าวะ
เฮ้ยมันเพลงมันหายไปไหนอะ
เอากูก็ไม่รู้หรอกครับ ถามกูกูจะรู้ไหมเนี่ย
มันมัน คือมันโจะไม่ได้อะเออ
โจไม่ได้ด้วย โจโจอะโจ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 โรโจโจโจ โจอย่างเดียว อ่ากับฐานกับฐานอ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่ตรงกลางน้ำก่อนนะครับว่าจะเกิดประเด็นอะไรกันขึ้นหรือเปล่า
นะฮะสอง
ก็โจมตีสั่งโจมตีกันแล้วนะครับตอนนี้สั่งโจมตีกันแล้วนะครับแต่ว่า
โจมตีเลยฮะ
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
อ่าสแมกดาวกูแล้ว
ทันเดอร์นะครับทันเดอร์อาจจะ โดนก็ได้นะครับ ไพโรแมนเซอร์ก็ถ้าติด trap ก็อาจจะ ดองได้นะ นี่ครับติด trap แล้วครับมีตัวอย่าง
นี่ครับ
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 จอโอ้จะจานเต่าตายแล้วฮะ
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเกิดประเด็นกูเนี่ยตายกูเนี่ยตาย กูได้ตายช่วยด้วย
ปองเด้งสองดอกครับ เอ่อฟอนตะเคฟอนตะเคตายไหมตายฮะ
ตายกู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 เนี่ยจะตายสัตว์ โอ้โหแต่ผมก็ไม่ตายนะ
ไอ้ครับ
รอดแบบปาฏิหาริย์นะครับแต่ถ้าทันเดอร์เวลหกเท่านั้นแหละครับผมก็จะตายทันที
กูครับกูครับ กูครับกูจะตายฮะ
ทำไมมังกี้กระโดดไม่เป็นตัวเลย
นี่ครับอืมล้าไปอย่างเอ่อโหดเหี้ยม
น่าเสียดายนะครับ
กระเทียมดอง เพราะจานเต่ายิงดาวทีเดียวตายฮะ
น่าเสียดายมากครับเนี่ย
เสียดายอะไรครับ
เสียดายกับการที่ โดนลัด
อ๋อ
โดนแน่เลยอ่ะ โอ้ไม่มีเกิดการเกิดประเด็นกันขึ้นนะครับ แต่ผมก็จะใส่ skill ปัง แต่ skill ผมยังไม่แรงเลย รถ
skill ช่างแรงยิ่งนัก
รถ รถทีม แรง แรงมาก
ศัตรูหายไป
ศัตรูหายไปหายไปไหนแล้วเธอ
โอ้ โห
เฮ้ยพระรามพระรามไม่ได้แล้ว
พลามพลาม ทันเดอร์มันได้ทันเดอร์ทันเดอร์กันไม่ได้
จริงๆก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องปล่อยกระดองต่อด้วย
จริงจริงก็ได้ฮะ
ปล่อยเต่าครับชาวบ้านเรียกปล่อยเต่าครับ
เออเออมันก็ออกรีมานามาก็ได้อันนี้ปล่อยกระดองตอนไม่
โจมตีก่อนเร็วๆ
บอกบอกมันเอาเอาแม่งเอาแม่งก่อนเลยอะ
เดี๋ยวต้องต้องรีบปล่อยปล่อยเต่าครับปล่อยเต่าครับปล่อยเต่า
ปล่อยเต่า ปล่อยเต่า ไอ้ตัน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 อย่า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 ตันกูช่วยกูด้วย
เอ้ยใจเย็นฮะ
นี่ไง
ตายครับ เออไอ้กวงมึงจะทำอะไร
ไอ้เหี้ยมันแหลกๆไงไม่รู้ว่ะมันไม่ได้แหลกกันด้วยมันดีเลยว่ะ เดี๋ยวก็โดนหรอกพระราม
เอ้ยโอ้ย ไม่ตายครับอือหือยังไงนะฮะ อือหือ
เป็นไงล่ะครับ
แต่เหมือนกูจะไม่ได้คิวอ่ะ
กูก็ไม่ได้คิวโอ้โหอีกนิดเดียวเองทีเดียวเท่านั้นแหละ ทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ย
เออไม่ได้คิวเลย assist ส่วนใหญ่อ่ะ
โอ้ยโอ้โหโอ้โหจานเต่า
หดเข้ากระดอง
จานเต่า
หดเข้ากระดอง
จานเต่าทำอะไรจานเต่าจานเต่าโดนช็อตทีตายเลย
หดเข้ากระดองครับ
เฮียฮาว่ะ
รู้เลยว่ามันเป็นยังไง
แม้จะถึงจะถึงป้อมเลยนะแต่แม่งก็ไม่ถึง
จะถึงแล้วฮะ
จะถึงแต่ก็ไม่ถึงนะครับเพราะว่าตายก่อน แต่กูแบบดีเลยมากเลยอะเฟิร์ส
ดีลงดีเลยอะไรโอ้ไอ้สาระ
เอาล่ะขอโทษ
นี่ครับปล่อยเต่าครับปล่อยเต่าอัดหน้าไปหนึ่งทีฮะ
ปล่อย ปล่อยปล่อยเต่า ปล่อยเต่าก็บอกว่าเหม็น โอ
ความเหม็นทำให้ เอชพี
้
หมดได้นะฮะ
ครับผม อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ กูได้คิวแล้วครับ
เย้ฮะ
ในที่สุดกูได้คิว
อย่างนั้นก็ปล่อยเต่าครับเป็นการปล่อยเต่าก่อนครับแล้วมังกี้ก็ได้คิวไปฮะ
นี่ครับใส่ ใส่อันติไปเลย
ต่อไปนะครับเราจะเข้าป้อมมาครับ Dark Lady ไม่โดนไฟหลบพันนะครับผมก็ช่วยทัตตีไปฮะ
ปัง แล้วผมก็ตาย
ยังไงยังไง เอาเอา
โอ้โห วาเดนนะครับวาเดน
ไปไหนเนี่ย
วาเดนจัดบล็อกเด้ง บล็อกเด้งสองดอกครับ โอ้แม่เจ้า
โอเมจ้าครับ
อ่า โอ้แม่เจ้าครับ ลูกหมูสามตัวเลยนะครับผม อ๋อ วาเดน วาเดน
ปล่อยเต่าครับ ยิงครับ ไม่ตายฮะอือ
เอาใครเขาใครจะเริ่มเกมใหม่วะ ฝั่งนู้นเหรอ
ไม่ไม่ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้กูหนีอยู่ครับ
<laughs> จะหนีทำไมกลัวอะไรโถเอ้ยบวก
กลัวฮะ
บวก โอ้ยใจเย็นใจเย็นยิงแหลกๆอยู่ โอ้โหไดโนเสาร์มันโผล่มาจากดินเกือบโดนกูครับท่าน
มึง
ท่านครับ
ปล่อยเต่าครับปล่อยเต่าครับโอ้โหเป็นไพโลเมสเตอร์อย่างแรงฮะ
อ้าว อย่างเงี้ยตายได้นะครับ
บัวครับมังกี้ปะทะ มังกี้เข้าปะทะครับ ยิงครับ
โอ้ โหโดนตันนะครับถึงกับ
ยิง ยิงฟอร์เคนครับ
ขี้ปิน
ยิงฟอร์เคนครับ
ขี้กระจายนะครับ โอ้ตายนะครับ โอ้โหล่วง
นี่ครับ นะครับ
ล่วงเลยนะครับล่วงเลยนะครับ
การ การปล่อยเต่าก็ทำให้ฟอร์เคนตายไปแล้วนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีกับเอ่อ หนูๆน้อยๆฮะที่
ดีครับ เห็นไพโลไหมครับ
จะอยากจะมากินเต่าของผมนะฮะ
ไพโลที่หน้าคิวนะครับ
กูเห็นเป็นดาวมนุษย์เหรอเฮ้ยดูด
โอ้ยแต่กูเนี่ยโดนคิวแล้วล่ะ
ดูดแล้วฮะ ช่วยครับอย่างนี้ต้องช่วยครับ แล้วกูเป็นไงครับเกือบตายครับ
ตีถาพี่มึงเหรอครับ ตีถาพี่มึงเหรอ โอ้ย กูตาย อีกทีเดียว <laughs> โอ้ย ตายนะครับ ตาย ตายหากันหมดเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห ป๊อกเด้งกัน ป๊อกเด้งกันใหญ่ <laughs> ป๊อกเด้งกันใหญ่เลย
เปลี่ยน ผมว่าเปลี่ยนไปเล่นเก้าเกมก็ได้นะฮะเพื่อเอ่อสังคมที่ดีขึ้นนะครับ
โอ้ย โดนตัน โดนตันครับ โดนตัน โดนดูดตาย
ปล่อยเต่าปล่อยเต่าฮะ
เชี่ยตายเลย
เราก็นึกครับ
โอ้ย หมา หมาวิ่งกลับ กลับหลังครับ หมายูเทิร์น
อำนาจแผ่นลิสครับไม่โดนใครครับ
จานเต่าครับจานเต่า
ธนูไม่ปักที่หัวเข่านะครับ
จานเต่ายังยังไงครับ จาน จานเต่าเปิดอันติได้ไหมครับผม
ได้ครับจริงๆได้ตั้งนานนะครับจริงๆครับ
เอาผมเปิดอันติแล้วครับผมเปิดอันติแล้วจานเต่า เอาเลย เอาเลย เอาเลย
นี่
เยี่ยม
นี่ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ไงฮะ
เยี่ยม กูลืมกดท่าหนึ่งแล้วก็วิ่งว่ะ
ควายครับ ช่วยครับช่วยช่วยอ่ะโดนกูอีก
โอ้ยโดนระเบิดทีขี้แตกเลย
แม่งเลย เอากูไปไหนเนี่ย
จานเต่า จานเต่า
กูกดผิดครับ
จานเต่าทำอะไรครับเนี่ย
กูว่าล่อวาร์ปไปนู่นเลย
เหี้ยหาจานเต่าไอ้สัตว์
ผมขอโทษครับเมื่อกี้มันเกิดการฟิชเอ้ยไม่ใช่เกิดอุบิเหตุนะฮะ
ฟิชเชอร์ลิงด้วย บวกแม่งดิครับ กลัวอะไรครับกลัวอะไรอ่ะ ไอ้กูจะกลัว
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยกินเต่าครับ
กินเต่า กินเต่าก็ทำให้เลือดโอ้ยโดนช็อตนะครับทำให้โดนช็อต
กินเต่าทำให้โดนช็อตได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าปล่อยกันบ่อยๆนะฮะ
เฮ้ยเฮียแม่งช็อตกูอย่างแรงอ่ะแล้วเลือดกูน้อยมากอ่ะ ไม่เป็นไรครับแค่ช็อต ช็อตกระโปกกระโปงนะครับอ่อนๆ
เดินเข้าไปปล่อยเต่าครับไม่โดนใครเลยนะฮะ
เก็บ rune นะครับเก็บ rune ก่อน
รู้สึกว่าเขาจะเหม็นกันพอแล้วฮะไม่อยากดมแล้ว ก็เราก็ต้องปล่อยกันดีๆนะฮะพลังกลิ่นวันนี้
<laughs> พอแล้วเลิกดมเลิกดม <laughs> เดี๋ยวติดยา <laughs> นี่ติดติดกินเต่าเว้ยไอ้เหี้ย เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
นี่ครับ
เกิดประเด็นกันขึ้นนะครับ นี่อ่ะได้คิวแล้ว
อุ๊ยอุ๊ย นี่ครับจะมาคิวฮะ ได้ข่าวว่ามึงจะตายแล้วฮะ
เกือบตายครับแต่ก็ไม่ตาย
นี่ครับดูคุณสมบัติของกินเต่านะครับมันสามารถทำให้เราไปเพิ่มเลือดได้เร็วๆนะฮะนี่นะฮะ
ไปแล้วครับบิงขึ้นไป บิงอ้อมเขาบิงอ้อมบิง
คอบิงขึ้นมาด้วย
<laughs> ออกขวานทองก่อนเลยนะครับ
ปล่อยเต่ากันครับ ไม่ได้ยากยิ่งเลยสำหรับการปล่อยเต่าในครั้งนี้ฮะ
เอ้ยคุณคุณมี ulti แล้วใช่ไหมโอเคคุณมี ulti แล้วเดี๋ยวผม ulti แล้วคุณจัดเลยนะโอเคป่ะ
เจ๊
อ่ะอ่ะโอเคนะ
แป๊บแป๊บแป๊บห้าวิฮะห้าวิ
เอาเลยนะเอาเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเอาเลยเอาเลย ulti แล้ว ulti แล้วโอ้ยจัดจัดเออเยี่ยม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 แล้วกูก็จะตายแล้ว
ปั๊บ
เยี่ยมเยี่ยม
ไอ้เหี้ยมึงรับสิ
เยี่ยม
กูยืนตีตั้งนาน
เอา
แสบฟลเคน
โอ้โห โหดมากโหดมากครับโหดมากแต่กูจะโดน ulti ทันเดอร์ตายไหมอันทันเดอร์ ulti ไปแล้วนี่หว่า เยี่ยม
เฮ้ยรีบนี่ครับ
เอาโดนแล้วครับโดนแล้ว
เรา ตาย
<laughs> จานเต่าเอ้ยหุบเว้ยหุบหุบจานเต่าโอ้โหจานเต่าไม่ตายอ่ะผมว่าจานเต่าโหดว่ะ
ไม่ตายครับ
โอ้โหเกิดประเด็นกันขึ้นอย่างหนักครับตอนนี้
ไอ้กากเอ้ย ปอกเป้งสองดอกนะพี่บอกแล้วให้น้องแบบว่าเปลี่ยนเป็นเก้าคิวบ้าง
โอ้โหซูเปอร์สตาร์เลยนะครับกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ครับเมืองไทยครับ
ซุปเปอร์สตาร์โดดเด่นอยู่บนฟ้า เอ้า
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวเก็บ double damage ก่อนแล้วเพื่อจะไปทะลุทะลวงไส้พังไส้แตกไส้ทะลุนะครับ กากเกลื่อนอะไรนะครับกากเกลื่อนสะเทือนถอยทุยอะไรของมึง
เออ จานเต่านี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่กาดเคลื่อนสถุนเทียนไถ่ถุยนะฮะ
เอานะครับ ก็จะเกิดประเด็นกันขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ต้องเกิดนะครับ
ปล่อยกินเต่าไว้ครับ
เอากินเต่าโดนนะ
วิ่งลงมาครับเรียบร้อยครับ
กินเต่าโดนนะครับ
นี่ครับนี่ครับ
กินเต่านะครับ แต่ผมแหลกมาก อาจจะทำให้ผมตายได้
การที่คุณแหละก็อาจจะหมายถึงว่าคอม มึงยังกากอยู่ก็เป็นก็เป็นได้ฮะ
แต่มันก็ไม่จริงครับ
มันจะแค่นะของกูครับ กูสาบอกว่าของกู
โอ้โห จะตายก็ไม่ตาย โดนฮูเบเลชั่นนะครับ ใครโดนก็ไม่รู้นะ เพราะกูไม่ได้แต่แม็กดาวเลย
อี
จานเต่าครับ
อี
จานเต่า จานเต่าไม่ได้ จานเต่าโดนลาด โอ้โอ้ยังไงครับตายหมดแน่ครับ
ตายเอาตายกันหมดเอา
ตายหมดแน่แน่ครับ ตายไหมครับ จะตายไหมครับ ก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะตายไม่รอด
มาให้ผมต้องไปช่วยครับ โอ้โหดูดูสเต็ปฮะ
สเต็ปครับ
ดูสเต็ปก่อนดีครับ สเต็ปอย่างตายครับ
โอเคครับ แล้วผมก็ได้คิวนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็วิ่งหนีตับแตก
นี่ครับนี่
โอ้แล้วผมก็ตาย
นี่ครับ
จานเต่าเฮี้ยมึงบรรเลงเพลงไม่โดนใครเลยอะ
นี่ครับ
มีหุบด้วยนะหุบ
โอ้ผมกระดอนมายิงครับ
บอกให้ออกไอ้ดี้ออกไอ้ดี้เจาะเวท เอ้ยไม่ใช่เจาะเวทเขาเรียกว่าอะไรนะตีเวทเออ
เออกูลืมเลยว่ะ
แหมออกตีเวทแล้วออกไอ้เนี่ยขอสายฟ้า จะได้โหด
นี่ครับ
โอ้โห
เออ
โอ้โหจานเต่า
ไฮโนเมเซ่ครับละเลง
เอาแล้วครับยังไงครับไพโลไพโลแมงก็ไม่ตายนะ
ละเลงลงไปครับ
โดดเด่นอยู่บนฟ้า อาอา ตายหาหมดนะครับ เอาไพโลไพโลตายนะไพโล ขี้แตก
นี่ครับ ผมมารอเออ
อ่าตีป้อมนะครับเราต้องจบ
นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
จบด้วยความรวดเร็วนะครับ
หัวชิวฮะ นี่ครับ นี่ครับ
ก็ตายหาแล้วก็จบด้วยความรวดเร็วนะครับผม
นี่ครับนี่ครับโอ้โหโดนลัดไป เฮียโดนลัด
Annihilation พระรามนะครับ
โอ้
พระรามนะครับ
ทั้งเกมเลยกูโดนลัดอย่างเดียว
พระรามโอ้ยโอ้ยพระรามพระราม นี่ไงนี่ไงกูโดนแล้ว สัตว์เอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอารักหน้านะครับอารักหน้าถือว่าตีแรงนะครับแต่ว่าก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็โอ้โหตีหน้าพังครับเครื่องจักรสังหารนะโอ้โหโดนอันตีนะครับล่วงกันหมดเลยครับผม เอาแล้วกูออกคอนไฟอีกอันหนึ่งทำไมทำไมวะโอ้โหไม่เข้าใจครับ
อ๋อแล้วจานตายจานเต่าก็ต้องอยู่อยู่ไปคนเดียวนะ
จานเต่าจานเต่า จานเต่ารับตีนนะครับ
อุ้ยอุ้ยพบพบศัตรู
จานเต่ารับตีนนะครับจานเต่าโดนตีนหรือเปล่าครับ เฮ้ยจานเต่าอันติได้
อะไรฮะ
เฮ้ยอาจารย์เต่าอันติได้
ไม่เพิ่งอันตีใส่
อ้าวเฮีย
เอ่อ
สามสิบเอ็ดวิเนี่ย
ไพโรแมนเซอร์ครับ
ทำไมจานเต่าโอ้โหอะไรวะ
แล้วอารักหน้ามันก็ลาดกูไปฮะ พุ่งเลยพุ่งเลย
แล้วกูก็ไม่มีพุ่งนะครับ
พุ่งเลย เอ้าเป็นกรรม
ไอสัตว์เอ้ย
เย้ลาดได้ครับ
อันติแม่งเลยครับ
ทันเดอร์อยู่ข้างหลังครับทันเดอร์ครับ
โอ้โหโดนเลยครับ
ทันเดอร์ครับ
ไม่ได้ดูหรอกลงหลังอะดูแต่หน้าเอ็นครับเอ็นเอ็น
นี่ครับดูครับ
เอ็นเลยจบเลยขี้เกียจเล่นละเอาแบบจบเร็วๆบ้างสิเกมเนี้ย
ดูครับ
จบสักเร็วๆสักเกมสิ
สิบ สิบเจ็ดนาทีอะ
เออจบเร็วๆสักเกมสิ
ดูครับ ไพโรเมนเซอร์ครับ
ไพโรแมนเซอร์นะครับไพโรแมนเซอร์นะครับไพโรแมนเซอร์ไพโรอุ้ยติดติดแท็บไปแล้วทันเดอร์บิงเกอร์ทันเดอร์บิงเกอร์ยังไงครับโดนจานเต่าตีอยู่นะครับแต่จานจานเต่าจะตายหาวนะครับ จานเต่า ulti นะครับแต่จานเต่าก็ตายนะครับ
โอ้
จานเต่าตายไปในที่สุดนะครับ แล้วผมก็จะมาตีครับแล้วผมก็จะตาย ตายเลย เออโดนพ่นไฟอ่ะ
ไม่แน่ว่าเกมนี้เราอาจจะแพ้ก็เป็นได้นะครับ
มันก็ไม่แน่นะครับถ้าเรารีบเอ็นนะครับเพราะว่าดูป้อมเขาครับเหลืออยู่แค่อันเดียวนะครับของเรายังไม่แตกสักอันเลยนะครับผม
นี่สาเหตุที่เราแพ้อาจจะเป็นเพราะว่าเพลงเมื่อตอนเริ่มต้นเนี่ยมันหายไปนะฮะมันเลยโจ๊ะๆไม่ได้ฮะ
มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับมันก็ไม่แน่นะครับ
เหตุเกิดที่การที่วอร์เดนวางแคปนะฮะ
วางแท็บนะครับวางแท็บ โอ้วาเดนนะครับ อาจจะเกี่ยวกับการที่แมนยูได้แชมป์ก็ได้นะครับ วาเดนโหด
แมนยูยังไม่เลิกครับนี่ครับได้คิวครับ ได้คิวแล้วฮะ
โอ้ยไปตามถึงป้อมน้ำพุโอ้โหโดนช็อต
โอ้โห
ล่วงเลย
ลองรีบเอาป้อมอะตาย
โอ้โหดจังครับโหดตีป้อมดิครับไอ้เหี้ย
นี่ครับ นี่ครับ
ตายตายเนี่ยทันเดอร์บิงเกอร์มึงตาย
อื้อ อื้อ
มึงก็ตาย กูว่ามึงตายห่าหมดอะไอ้เหี้ย ตายห่าหมดจริงๆด้วยครับผม ตอนนี้ก็เกมดำเนินไปในเวลาสิบแปดนาทีแล้วนะครับ
ปลดล็อกแล้วฮะ
ซักเกอร์
ได้ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตเหรอ
ปังปัง
เอ้ยกูลืมออกบิงอ่ะฉันต้องออกบิงอีกนะ
เอากำติด โอ้โหโดนโดนโดน
มังกี้ครับมังกี้ตายฮะ
โอ้โหโดนเลยกวนตีแล้วอ่ะ
เดอะดาร์คครับ ตายกันหมดแล้วฮะ
กวนตีไปแล้วด้วย
มีจานเต่าเดินดุยๆแล้วฮะ
จานเต่ามาช้าโถ
เปิดเปิดเปิดแล้วครับเปิด
โอ้เปิดที่โดนอยู่สองตัวไอ้ห่าจานเต่า
ทำไงครับ
มึงเปิดอันติไม่โดนทุกตัวเลย
นี่ครับช่วยครับ ช่วยครับ ช่วยครับไป
จานเต่าไม่รอดนะครับผมคิดว่าจานเต่าคงจะตาย
ละ
กูว่าแล้วครับจานเต่าตายจนได้นะ มังกี้มาครับ
มา
กี้มาแล้วมังกี้มาแล้วกำลังเป็นกำลังเสริม
กำลังเสริมครับ จะตายไหมจะตายไหม ตายครับ
นี่ครับใส่ครับใส่ใส่ใส่โอ้ยไม่ได้คิวไม่ได้คิวไม่ได้คิว
ผมว่าคุณน่าจะออก
ไม่ได้
บีเค
ได้คิวแล้ว
บีได้แล้วนะครับ
โอ้ยโดนดูดครับโดนดูดช่วยกูด้วย อีอีสับครับ สับครับโอ้เล็งยิงแต่ยิงไม่โดน เอาแล้วครับดากอนดิดมาหาผมแล้ว โอ้ยแล้วก็โดนโดนโดนช็อตตาย ไอ้สัตว์เฮ้ย
นี่ครับ
เหี้ยแม่งทาแดงกู
ครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ตอนนี้เกมดำเนินยี่สิบนาทีครับก็ยังไม่จบนะครับ
นี่ครับ นี่ครับอืม
เพราะว่าแม่งไม่จบนะครับมันก็เลยไม่จบ
นี่ครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวค่อยออกนะครับ บีเคบีออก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 คีกัน
หนีก่อนครับ
critical critical damage ผมว่าตีป้อมเหรอ เมื่อไหร่แม่งจะจบ โอ้โดนสโลอีกแหม เย็ดเคเย็ดเคเย็ดเค ตายแล้วมึง ไอ้เหี้ยตีป้อม
มีตัวเฮียตีป้อมเหรอ
กูตีคนเดียวกูตีคนเดียว
อ๋อแสดงว่าตัวเฮียตีป้อม
กูบอกไอ้เหี้ยมาตีป้อมกัน โอเคครับนี่ก็จบแล้วจบไหมจบไหมไม่รู้นะ
จะจบไหมเนี่ย
โอ้โหแล้วกูโดนช็อตตายโอ้พระเจ้า พระเจ้าช่วยเหี้ยป้อมจะแตกแล้วไม่ตีกันไว้สัตว์เอ้ยจานเต่าตีป้อมจานเต่าจะแตกแล้วจะแตกแล้วตีตีตีมันแตก
จานเต่าครับ มาอย่างฮีโร่ครับ นี่ครับจานเต่ามาอย่างฮีโร่ครับ อ่าฮะ จานเต่ามาอย่างฮีโร่ครับ
โอ้ย
โร่ครับ จานเต่าเป็นฮีโร่ครับจานเต่าเป็นฮีโร่ครับ
อ่าถึงกับการถึงกับด่ากากเลยนะครับโอ้โหก็เป็นหน้าที่ของเราครับที่ต้องตีป้อมนะครับ อันนี้ครับจำชื่อไว้นะครับคนที่เขาด่านะครับก็อย่าไปเล่นกับเขานะครับแต่ถ้าสุ่มมาเจอแม่งก็ด่าแม่งเลยนะครับ
เออ
มากงมากากอะไรแถวนี้นะครับเด็กน้อยครับไอ้พวกเนี้ย เด็กปัญญาอ่อนนะแพ้แล้วก็ด่ากากนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้อง
ก็เราไปเกรียนเขาอะ
เอากูเกลียนเราเกลียนอะไรไว้สัตว์
เราไปตุ๋ยป้อม
ตุยเฮียอะไรก็บวกกันอยู่แล้วกูก็ตีป้อมมันเกรียนตรงไหนเนี่ย
อ้าว ด่าไม่เลิกด้วย
กูออกมาแล้วเฮียโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
โจโจ
บ โจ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 ผมชื่อชื่อชื่อเอกชื่อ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 เอกโจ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 บาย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 
ตัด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 